แม่อ้อย-อารยา ไฮโซตัวแม่จัดงานวันเกิดให้สองดารา แอน ทองประสม และเจมส์ จิ เห็นแชร์ภาพท่ามกลางหมู่มวลดาราระดับซุปตาร์ จนดูเผินๆเข้าใจว่าเป็นผู้จัดการดาราซะอีก แต่ที่ไหนได้แม่อ้อย-อารยา จิตตโรภาส ไฮโซตัวแม่นั่นเอง ล่าสุดจัดงานวันเกิดเล็กๆกันเองกันเอง รวบตึงถึงสองคนคือแอน ทองประสม กับหนุ่มเจมส์ จิรายุนั่นเอง โดยมีกลุ่มเพื่อนดาราคนสนิทมาร่วมเบิร์ธเดย์อย่างเป็นกันเอง ไม่ว่าจะเป็นนุ่น วรนุช หน่อยบุษกร เจี๊ยบ โสภิตนภา และเคน ธีรเดช เป็นต้น สำหรับแม่อ้อย-อารยา เป็นผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มบริษัทสยามพิวัตร เจ้าของห้างอย่างสยามพารากอน และเป็นเพื่อนกับไฮโซระดับท็อปของประเทศไม่ว่าจะเป็น คุณหญิงต้น หม่อมหลวงปิยภัทร ภิรมย์ภักดี วิภาดา โทนวนิชแห่งดุสิตธานี พิมพวรรณ ลิมปิชาติ และพัฒสหวัฒน์ เจ้าพ่อค้าไม้รายใหญ่ของประเทศ เป็นต้น